โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVP ไอ Thailand Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม อย่างที่ผมบอกว่าเกมมันจะอัปเดตเข้ามานะครับผม แต่ผมนึกว่าจะอัปเดตแค่ Gasha นะครับผม ไม่ใช่นะครับเขาอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น สอง part นะครับผมสำหรับ part แรกผมขอเป็น Gasha แล้วก็อีเวนต์เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาในเกมนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองเอ่อ part ที่ สอง จะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับผม เป็นอีเวนต์ของเอ่อ Ordinal เอ่อไม่ใช่ Ordinal สิเขาเรียกว่านะ War of UnderWorld Volume ที่ สี่ นะ จะเป็น part ที่ สอง part แรกผมขอเป็น Gasha อะไรก่อนแล้วกันนะ สำหรับ วันนี้นะครับผม Gasha จะเป็น Gasha ของ Cardinal นะครับผมเป็น Gasha เดี่ยวนะ มาเดี๋ยวเราไปดู skill ของ Cardinal กันนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ไปลงมาหน่อยๆแล้วสำหรับ War of ไอ UnderWorld นะ War of UnderWorld นะ โอเค ครั้งแรกสุ่มเหลือ ร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผม แล้วก็ step ที่ ห้า การันตี สี่ ดาวนะครับผม หนึ่ง ตัวหรือมากกว่านั้นนะครับผม step หก นะครับผม สี่ ดาว จะ rate up หนึ่งจุดห้า นะครับผม ก็คือจะมีแค่ Cardinal กับ Eugeo สอง ตัวนะครับผมที่ rate up นะ มา อันนี้ Cardinal นะครับผม เป็นสาย support นะ Cardinal นี่ skill แรกนะครับผม เป็น Magic Attack แบบ medium นะครับผม หลังจากที่โจมตีไปแล้วเนี่ย โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะ ตัวที่ถูกโจมตีเนี่ย จะ มีการป้องกันทางเวทมนต์เนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับผม แล้วก็ชาร์จ skill เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะมันเป็น skill C เนาะ โอเค skill ที่สองนะครับผม skill สองเป็น Magic Attack แบบ Extra Strong นะครับผม โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมสำหรับตัวที่ถูกโจมตีเนี่ย จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุลมเนี่ยเป็นเวลา สาม turn นะครับผม แล้วก็สำหรับ skill สุดท้ายเนี่ย อันนี้สำคัญนะ skill สุดท้าย Recovery ฝั่งเราทุกตัวนะครับผมแบบ weak นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Magic Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับผม สำหรับเอ่ออีเวนต์ช่วงนี้มันเน้นไปทาง Magic อ่า damage จะเยอะเนาะสำหรับพวกกายภาพผมก็ไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้แล้ว ขนาด War of UnderWorld ผมยังต้องหยิบเวทออกมาใช้เลยอะคิดดูแล้วกัน พวกยูพวกคิริตง Kirito ไม่ได้แทบเอาออกมาใช้แล้วนะ เออ มา skill สุดท้ายนะครับผม Incarnate Skill นะครับผม วิท วิทอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง Incarnate Magic Attack โจมตีแบบ Magic Attack ใส่เป้าเดี่ยวนะครับผม สร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา สอง turn นะครับผม สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุลมเป็นเวลา สอง turn เนาะ ก็เป็น skill ทั่วไปนะครับผม ไม่มีอะไรนะอันนี้ สำหรับ เอ่ออีเอ่อไม่ใช่อีเวนต์สิ Gasha นี้เนาะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แต่บ่ายโมงเนาะ เข้าตั้งแต่บ่ายโมงละ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม หมด หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ เป็น เอ่อ เวลาเที่ยง ห้าสิบเก้า นะครับผม ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับผม นี่ rate Eugeo อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผม Cardinal อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวที่เหลือก็จะอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด นะครับผม Gasha นี้ออกถึง Gasha ของ Fanatio นะครับผม นี่ ซึ่ง Fanatio ผมก็ เต็มร้อยแล้ว ตอนนี้ผม max ให้มันเต็มร้อยแล้ว ตอนแรกสับสน สอง ตัวว่าจะอัพอะไรดี สุดท้ายไปตัดสินใจอัพ Fanatio ดีกว่า เพราะ Fanatio ผมเอามาเป็น damage ให้กับทีมได้นะ ส่วนที่ผมไม่ปั้น ไอตัวนั้นก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก คือผมมีแล้วไงตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยไปปั้นทีหลังก็ได้เนาะ เพราะว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ของธาตุแสง ธาตุลม แล้วก็ แล้วก็ไม่มีละ <laughs> แค่นั้นแหละ ตัวที่มันได้เปรียบเนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปพูดคลิปหน้าแล้วกัน มา เดี๋ยววันนี้มาสุ่มกันครับผม ฮึบ อึ๊บ จงมา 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 จงมา
お待たせいたしました。
ฮึบ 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 ฮึบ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 
何階をご利用でしょうか。
ฮึบ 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 ฮึบ
かしこまりました。
ทำไม ทำไมมันเป็นสีนี้อีกแล้ว
System Generate Aerial Element。
ทุกคน ทำไมมันเป็นสีนี้ล่ะครับ ฮัลโหล
Burst Element。
โอ้โห มันต้องมา สีอย่างนี้แล้ว ไม่ มันต้องมาแล้วครับ คลิปก่อนรหัสรองได้อะไรนะ รู้สึก ลืมชื่อ โอ้โห มัน มันต้องมา บอกเลยว่ามันต้องมา ฮึบ โอ้โห ตกใจเห็นขาวนาน ไม่ใช่ เอ้ย อีกแล้ว ใจไม่ค่อยดีเลยนะ เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆ เอ๊ะ เอ้ย โอ้โห ไม่ใช่อีกเหรอ เอ้ย เกิน โอ้โห นี่มันกาชาหลอกลวงผู้บริโภค โอ้โห หลอกลวงผู้บริโภคชัดอันนี้ โอ้ย เราก็นึกว่าจะมา สรุปคือกาชานี้ผมไม่ได้ตัวอะไรเลยนะ เนี่ย กาชา Eugeo กับคาร์ดินอลผมไม่ได้อะไรเลย ไอ้กาชานี้ได้แค่ เอ่อ โลเนียมาตัวเดียว เออ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับผม โอเค สำหรับอันนี้คืออัปเดตกาชาสำหรับ สำหรับรอบนี้นะ โอเค ต่อไปสิ่งที่อัปเดตเข้ามาต่อโหแปดร้อยเจ็ดสิบหก
暖かくなってきたので、
ครั้งในการสุ่มกาชา
またみんなでしよう。使命達成です、先輩。
โอ้โห โห
お見事です。
นี่ผมสุ่มกาชาเกือบพันครั้งแล้วเนี่ย
先輩への贈り物です。
เรียกว่าพันครั้งไม่ได้นะ
運んできましょうか。
ต้องเรียกว่าพันตัวดีกว่า มันนับเป็นตัวนะ ไม่ได้นับเป็นครั้งนะ อ่า ต่อไปสิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับผม เป็นอีเวนต์ อ่า อีเวนต์อันนี้นะครับผม นี่ Cardinal Assault Volume ที่หนึ่งนะครับผม มันจะให้เอา Volume ที่หนึ่งเนี่ยกลับมาเล่นนะครับผม แต่ว่า
アインクラッド流って
เป็นมันเป็น Volume ที่เราผ่านแล้วแหละ
どこで教えてもらったんですか？
แต่สิ่งที่เขาให้มากกว่านั้นก็คือของรางวัลครับผม ของรางวัลรอบนี้จะให้มากนะครับผม สำหรับคนที่ผ่าน เอ่อ Cardinal Assault Volume หนึ่ง ก็คือได้
大丈夫です。
เฮ้ย อย่าพูดสิโลเนียเอ๊ะ
こうして待つのもそば好きの務ですから。
ก็คือคนที่ผ่านด่าน Very Hard สำหรับ Assault Volume ที่หนึ่งเนี่ยสำหรับด่าน Very Hard เนาะผมพูดกี่รอบเนี่ย จะได้ ยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผม แล้วก็คนที่ผ่านด่าน Hard มันจะเพิ่มของรางวัลมาไม่รู้เท่าไหร่อะแต่ว่าได้เยอะอะเนี่ยห้าสิบบวกเก้าสิบได้ร้อยสี่สิบ Diamond ร้อยสามสิบนะ เออร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่เออร้อยสี่สิบ Diamond Cube นะ ก็คือมันเพิ่มของรางวัลให้ร้อยสี่สิบ Diamond Cube อะเหมือนมันเอาอีเวนต์เก่ากลับมาให้เราเล่นอะนะ แล้วก็ได้ร้อยสี่สิบ Diamond Cube ผมจัดว่าเยอะมากเลยนะ ใครที่มีตัวละครเยอะก็เชิญไปเล่นนะ ผมแนะนำเลยให้ไปเล่นนะครับผม Complete Assault เออแนะนำให้ไปเล่นนะ จัดว่าโอเคมากสำหรับใครที่มีตัวละครเยอะนะสำหรับผมมีตัวละครน้อย ก็คงอาจจะไม่เล่นนะครับผม อาจจะเล่นไหวแค่ hard นั่นแหละ อาจจะเล่นไหวแค่ เนี่ยอาจจะไหวแค่ hard สองอันนี้ ไม่ก็อาจจะไม่ไหวเลย ว่าแลเพียผมมีน้อย โอเค นี่คือสิ่งที่สองของอัปเดตเข้ามานะครับผม สิ่งสุดท้ายที่ผมรู้ตอนนี้นะที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับผม ทุกคนจำหินสีเขียวๆเนี่ยที่ผมบอกในครั้งก่อนอะตอนนี้มันได้อัปเดตเข้ามาแล้วที่ผมบอกว่าเอาไปแลกอาวุธนะ ตอนนี้มันได้อัปเดตเข้ามาแล้วสำหรับสิ่งของนี่อันนี้เลยครับผม Legendary Weapon นะครับผมสำหรับสีเขียวเนี่ยเนี่ยหินสีเขียวเนี่ยที่ผมบอกให้แลกเก็บไว้อะเพราะมันจะสามารถแลกอาวุธได้นะ สุดท้ายมันสามารถแลกดาบ Excalibur ได้ครับผม แต่ Excalibur นี้เป็นธาตุน้ำตอนแรกผมนึกว่า Excalibur นี้เป็นธาตุแสงก็ด้วยซ้ำธาตุน้ำทุกคนสามารถเอาหินสีเขียวมาแลก เอามาแลกอันนี้ได้นะ เอามาแลกอาวุธได้นะ ถ้าใครมีครบเนาะ ผมก็มีแค่ยี่สิบสี่ก้อนเอง อืม ก็ผมคงจะแลกแหละ ถ้ามีครบนะ ไม่ธรรมดานะ Excalibur stat ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ อืมสำหรับที่ผมอัปเดตที่รู้ก็มีประมาณนี้เนาะ ไว้คลิปหน้า คลิปหน้านะครับผมนี่ผมจะพูดอันนี้เนาะ War of UnderWorld นะครับผมว่าของรางวัลรอบนี้ผมจัดว่าเยอะนะ นี่ดูดิ เยอะนะ จัดว่าเยอะอยู่ นี่ มีตั๋ว มีสร้อย มีหิน มีหิน หินสองอันเนาะ แต่หินอันนึงผมแลกไปไปละ เอาไปอัพฟานาติโอเนาะสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสอง Ordinal Battle ก็ทั่วไปไม่มีอะไร โอเค นี่ทุกคนสังเกตฟานาติโอผมมา นี่ฟานาติโอผมเวลร้อยแล้ว อืม เอามาลงคู่กับ Asuna ผมจัดว่าโอเคเลยนะ โอ้ โอเคมาก ส่วน Kirito กับเอ่อไอสองตัวนี้ Kirito กับ Alice ไม่ต้องสงสัย เอาไปเบรกนะ เอาไปเบรกนะครับผม อยากจะเล่นทีมเวทล้วนแต่ก็ไม่มีตัวเบรก
こんな時間に外出されては、先生方のお怒りが。
เอาเปิดผิดตัว เดี๋ยวก่อนนะ สับสนวุ่นวายแล้วตอนนี้ นี่ตอนแรกจะอัพตัวนี้ขึ้นมาด้วย แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม คือมันมี skill B ที่สามารถเบรกฝั่งตรงข้ามแล้วก็สามารถ heal ได้ด้วยไง แต่แบบ คือ damage ผมมันจะน้อยไง ผมก็เลยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเนี่ย เพราะอันนี้มันเป็น damage มี skill C ด้วย C ที่มันเป็น damage ได้ แล้วก็ skill A ที่มันสามารถเป็น damage ได้อีก โหแบบ โอ้ฟานาติโอก็น่าอัพ ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่น่าอัพนะ นี่ก็น่าอัพนะ แต่แบบโหสุดยอดเลย ผมก็เลือกไม่ถูก ผมก็เลยโอเคอัพตัวนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น part ที่หนึ่งที่อัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม เดี๋ยว part สองผมจะพูดถึงเกี่ยวกับอ่า War of UnderWorld Volume ที่สี่นะ ผมจะพูดถึง Boss พูดพูดเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ